เครื่องทำน้ำแข็งตัวใหม่ของทาง ULKA นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง เอช นะครับ น้ำแข็งทรงหัวกระสุน สามารถผลิตน้ำแข็งได้ หก นาที เก้า ก้อนเลยนะครับ เติมน้ำหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องสามารถผลิตน้ำแข็งได้ หนึ่งจุดสาม โลครับ ความจุน้ำแข็งของตะกร้าเนี่ยครับ หก ขีดครับ body เป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรดสูงครับ สีดำด้าน แล้วก็ <coughs> มาพร้อมที่จับครับผม ตัวเครื่องมีสายกาวในตัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะดูด สนใจสั่งซื้อได้เลยครับ